แลกกันเลยงั้นแลกกันคุณเอาผมให้นี่คุณ2 ขวดเลย
ไม่
ผมให้คุณ2 ขวดเลยได้โปรด
แต่คุณบอกเจ้าดีไง
ได้โปรดผมให้คุณ2 ขวดได้โปรดได้โปรด
ไม่
สวัสดีครับผม
โทษครับ โอ๊ย
ปวดอึเหรอเวลาสิงโตถ่ายง่ายไหมถ่ายอึง่ายไหมครับ
ง่ายๆครับ
ไม่ง่ายเหรอครับงั้นพ่อมียาวิเศษรู้จักยาคูไหมครับสิงโต
จับครับ
เคยกินไหมครับ
กินครับ
เขาบอกว่ายาคูเนี่ยนะมันทำให้ถ่ายง่ายด้วยเชื่อปะ เชื่อเหรอนี่พ่อมียาคูมาฝากนี่2 ขวดสนใจเปล่า
ไม่สน
เอาชอบกินไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันต้องอันนี้
ไหนโอ้โห นี่ยาคูสมัยใหม่เหรอเนี่ยนี่มันคืออะไรอะครับเนี่ย
ยาคูจีนครับ
แต่มันเหมือนภาษาจีนนะแต่มันน่าจะเป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่าสิงโตครับ
หมูพี่
อ๋อไม่ใช่นี่เขาเขียนอยู่ เกาหลี นี่ภาษาเกาหลี สิงโตเตโกเตกะเนี่ยสิงโตไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
เซเว่นคร
อ๋อัมีขายด้วยเหรอเซเว่นโอ้ตายแล้วสิงโตดูยังไงว่ามันคือยาคูมันไม่เหมือนกันเลยนะ
บ
ไหนสิงโตดู
ตรงฝา
อ๋อ
ดีตรงขวด
อ๋อ
ลองจับดูข้างในมันแปลกไหม
โอ้ยแต่พ่อว่านะยาคูของพ่อเนี่ยอร่อยกว่าเยอะเลยให้กล้องดูชัดๆหน่อยนี่ครับ มันหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะเพราะว่ายาคูต้นฉบับอร่อยกว่าอยู่แล้วครับ
ต้อง ไม่อร่อยอันนี้ต้องลองชิมก่อนเดี๋ยวจะรู้
งั้นเดี๋ยวพ่อลองกินเดี๋ยวลองกินอันนี้เทียบกันดูดีกว่าว่าอันไหนอร่อยกว่ากันโอเคไหม งั้นขอลองแกะก่อนได้ไหม
มา
แต่ถ้าไม่อร่อยพ่อขอกินอันนี้2 ขวดเลยนะ
ตรงนี้มีที่เปิดนะครับ
อ๋อเปิดที่นี่ โอ้ยเปิดฝาแล้วไม่ต้องใช้หลอดเหรอใช้หลอดไหม
ไม่ใช่มันต้องใช้
ไหนมันคืออะไร
เฮ้ยกลิ่นมันโยเกิร์ตเลย
ถามจริง ถามจริง มันคืออะไรครับสิงโตเนี่ย
มันคือเยลลี่ครับ
อ๋อเยลลี่โยเกิร์ต
ใส่เข้าไปครับ
หอมไหมครับ
หอมครับดูข้างในมันไม่ใช่ ข้างในมันเป็นเยลลี่ครับ
กินมันเหมือนโยเกิร์ตเลยอะ
ข้างในมันเป็นเยลลี่ครับ
ไหนๆเอาให้ดูก่อนเอาให้ดูก่อนเยลลี่หน้าตาเป็นไง
รสโค้ก
ข้างในเป็นเยลลี่
เยลลี่รสโค้กครับ
โอ้โหที่ไหนเรารสโค้กไหนมันหน้าตาเหมือนยาคูมากกว่านี่ดูเทียบสิเทียบสิ
เหมือนครับเหมือน
โอ้โหแต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะ หายง่ายด้วย
อันนี้เหมือนกัน อร่อยแล้วปวดท้องง่ายด้วย
ปวดท้องง่ายไหนล่ะถ่ายง่าย แลกกันเลย คุณเอาผมให้นี่คุณ2 ขวดเลย
ไม่
ผมให้คุณ2 ขวดเลยได้โปรด
แต่กูบอกเจ้าดี
ได้โปรดผมให้คุณ2ขวดได้โปรดได้โปรดได้โปรด
ไม่
เพราะว่าของพ่ออร่อยกว่านะ
ไม่ของตออะไรกว่า
ของพ่ออร่อยกว่า
อ๋อ
ยุคพ่อเขากินกันแบบนี้
อันนี้มันอมได้ด้วย
แล้วจะกินให้อร่อยนะครับยาคูมี2วิธีนะครับเอาขวดมาติดกันดูดพร้อมกัน
อันนี้ก็มีสองวิธี
หรือไม่ก็ใส่หลอด คู่ทวินแคมเงี้ย
ผมก็มี
สุดยอดครับ
นี่ผมมีสองวิธี อมได้ด้วย
ชื่นใจ
อม
ลองไปซื้อกินได้นะครับผม แล้วส่วนพ่อก็จะชอบรสชาตินี้เหมือนเดิมเพราะว่าพ่อชอบอยู่แล้วไง
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับ
subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมก็จะไปกินเหมือนเดิมของผมไงเพราะชอบ
บ๊ายบาย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยกินไม่หมดเลยอะ สิงโต